สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ INSIGHT POLICE ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปรู้จักกับหน่วยงานต่างๆ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ รวมถึงโครงการและก็กิจกรรมดีๆ ของพี่ๆตำรวจนะคะ ในการดูแลประชาชนกันอีกด้วยค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าวันนี้นะคะ รายการ INSIGHT POLICE ของเราจะพาคุณผู้ชม ไปรู้จักกับอีกหนึ่งหน่วยงานที่มีความสำคัญอย่างมากค่ะ นั่นก็คือหน่วยปฏิบัติการพิเศษขั้นชำนาญการหรือว่าสวาทแอดวานซ์นั่นเอง ซึ่งแน่นอนค่ะว่าการฝึกของพวกเขาเหล่านี้จะต้องมีความเข้มข้นเพื่อที่จะรับภารกิจสำคัญสำคัญ คุณผู้ชมสามารถติดตามกันได้ค่ะ หน่วยสวาทหรือที่ย่อมาจาก Special Weapon and Tactics แปลเป็นไทยว่า หน่วยอาวุธและกลยุทธ์พิเศษ และในปัจจุบันได้แปลเป็นอีกหนึ่งความหมายว่า หน่วยปฏิบัติการพิเศษขั้นชำนาญการ ได้มีการริเริ่มขึ้นในปลายทศวรรษที่ 60 และได้รับการจัดตั้งอย่างเป็นทางการในปีคริสตศักราช 1972 โดยหน่วยตำรวจของนครลอสแองเจลิสหรือ LA ในประเทศสหรัฐอเมริกา หลังจากที่เกิดเหตุลอบยิงประชาชนและตำรวจขึ้นทั่วทั้งสหรัฐอเมริกา ในช่วงหลังจากที่เกิดการจราจลในเขตวัดของนครลอสแองเจลิสเมื่อปีคริสตศักราช 1965 การลอบยิงในครั้งนั้นทำให้เกิดคำถามว่าตำรวจมีความสามารถรับมือกับสถานการณ์ได้มากเพียงใด ซึ่งผู้บัญชาการกรมตำรวจของนครลอสแองเจลิสในขณะนั้นตระหนักดีว่าต้องเร่งหาวิธีจัดการกับเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้น เจ้าหน้าที่จอห์นเนลสันจึงได้เสนอความคิดเรื่องของการก่อตั้งหน่วยพิเศษนี้ให้กับสารวัตรดาริล เอฟ. เกตส์หลังจากได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจลอสแองเจลิส ซึ่งเกตเห็นด้วยและอนุมัติให้จัดตั้งเจ้าหน้าที่ขึ้นมาหน่วยหนึ่ง โดยเจ้าหน้าที่ในหน่วยนี้จะต้องรักษากฎระเบียบอย่างเคร่งครัด และใช้อาวุธควบคู่กับกลยุทธ์พิเศษในการรับมือการต่อสู้ที่ไม่ธรรมดา และหน่วยสวาทในประเทศไทย คือหน่วยที่ปฏิบัติหน้าที่ชนิดลับเฉพาะ เพื่อปฏิบัติภารกิจหน้าที่กำจัดหรือทำลาย ผู้ก่อการร้ายในยุคปีพุทธศักราช 2517 หรือเมื่อประมาณ 36-37 ปีมาแล้ว โดยการก่อตั้งของกรมตำรวจในยุคนั้น ซึ่งเรียกกันว่าหน่วยสวาท การฝึกหน่วยสวาทที่ไม่ธรรมดา ก็คือการฝึกในหลักสูตรหน่วยปฏิบัติการพิเศษขั้นชำนาญการ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อสวาทแอดวานซ์นั่นเอง ซึ่งการฝึกครั้งนี้มีขึ้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2555 โดยการทำการฝึกเริ่มเรียงมาตั้งแต่รุ่นที่ 1 จนถึงรุ่นที่ 6 ในปัจจุบัน โดยเริ่มเรียงจากตัวอักษร A ย่อมาจาก Alpha B คือ Bravo C คือ Charlie D คือ Delta E คือ Echo และปัจจุบันรุ่นนี้คือรุ่น F ที่ย่อมาจาก Foxtrot ค่ะ ซึ่งการฝึกในครั้งนี้ ท่านพลตำรวจโทวีระพงษ์ชื่นภักดี ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้เดินทางมาเป็นประธานในการเปิดหลักสูตร และให้โอวาทกับผู้เข้ารับการฝึก เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2560 ที่ผ่านมา ณ กองกำกับ 3 กองบังคับการสนับสนุนทางอากาศ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนค่ายนเรศวร
การฝึกเป็นอันดับหนึ่งนะครับเราก็ฝึกให้ จริงจังนะครับฝากความเชื่อมั่นของผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นไว้กับพวกเราหลังจากจบการฝึกแล้วนะครับ ทั้ง 11 หน่วยปฏิบัติการก็จะได้ ผู้ที่ฝึกทางยุทธวิธีเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ที่มีประสิทธิภาพ การเตรียมการเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็ ผมก็เชื่อมั่นว่าการเตรียมการในครั้งนี้ของเรานั้นเป็นเรื่องที่ทันกับสถานการณ์นะครับฝากท่าน ผู้การนะครับที่เป็นหน่วยฝึกนะครับก็ขอให้ทุกคนหลังจากเสร็จสิ้นการฝึกก็เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วก็ ด้วยพลังความศรัทธาที่เรามาเป็นตำรวจก็ขอให้ ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัย จากสรรพสิ่งอันตราย
สำหรับหลักสูตรหน่วยบริการพิเศษขั้นชำนาญการชื่อภาษาอังกฤษก็คือ SWAT Advanced นะครับเป็นดำริของท่าน พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาซึ่งขณะนั้นเองเนี่ยท่านเป็น ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 นะครับ ก็อยากจะพัฒนากำลังพลหน่วยบริการพิเศษซึ่งท่านเนี่ยต้องรับมือกับเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็กับปัญหาอาชญากรรมสำคัญ ก็เลยคิด ที่จะแถลงหลักสูตรนี้ขึ้นมาโดยให้กองบังคับการสนับสนุนทางอากาศหรือหน่วยนเรศวร261เนี่ยเป็นหน่วยจัดการฝึกให้ ก็กำเนิดขึ้นมารุ่นแรกในปี 2555 ครับโดยท่านเองก็มาตรวจเยี่ยมในการฝึกตลอดครับแล้วก็กำลังพลชุดแรกนะเราเรียกว่าชุดอัลฟานะครับหรือขึ้นต้นก็คือตัว A นั่นเองในภาษาอังกฤษครับ แล้วจากนั้นมาเนี่ยก็ ท่านก็ได้มีตำแหน่งสูงขึ้นเป็นผู้ช่วยผบ.ตร.นะครับท่านก็ได้อนุมัติโครงการฝึกอบรมหลักสูตรนี้อีกในปีถัดมานะครับในอีก3รุ่นนะครับ รวมถึงหลักสูตรอื่นๆอีกนะครับที่เกี่ยวเนื่องกันนะครับก็ได้ทำการฝึกที่นี่โดยให้หน่วยเราเนี่ยหน่วยนเรศวร261เป็นหน่วยจัดการฝึกตลอดมาจนถึงปัจจุบันสำหรับวัตถุประสงค์ของการฝึกเนี่ย เพื่อให้กำลังพลของหน่วยปฏิบัติการพิเศษเป็นเครื่องมือของผู้บังคับบัญชาในการรับมือกับเหตุการณ์อาชญากรรมที่มีความร้ายแรง นะครับมีความฉุกเฉินคับขันของเหตุการณ์ที่เป็นสถานการณ์วิกฤต นะครับแล้วก็ เหตุการณ์การก่อการร้ายและความไม่สงบที่เกิดขึ้นภายในประเทศนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเป็นกำลังส่วนแรกที่ต้องรับมือกับเหตุการณ์ก่อนที่จะ เหตุการณ์นั้นจะเกินการขีดความสามารถในการรับมือนะครับจนจำเป็นต้องร้องขอกำลังทหารเข้าสนับสนุนเพราะนั้นตำรวจจำเป็นจะต้องมีความสามารถในการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นในขีดความสามารถนั้นก่อนครับ
สำหรับหน่วยปฏิบัติการพิเศษขั้นชำนาญการหรือว่าสวัสดแอดวานซ์รุ่นที่ 6 นี้นะคะ ผู้ที่เข้ารับการฝึกทุกนายค่ะมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจอย่างมาก ที่จะนำความรู้ความสามารถที่ได้ฝึกครั้งนี้นำไปปฏิบัติในหน้าที่ของตนเองค่ะ ในช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามกันต่อว่าเขาจะมีการฝึกอย่างไรกันบ้างค่ะ การฝึกครั้งนี้มีระยะเวลาทั้งสิ้น 8 สัปดาห์ ซึ่งในวันแรกก็จะเริ่มทำการทดสอบร่างกายของผู้เข้ารับการฝึก และใน 8 สัปดาห์นี้ได้แยกการฝึกตามหัวข้อที่คนต้องเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษต้องเรียนรู้ โดยเริ่มจากการเรียนรู้อาวุธศึกษาในสัปดาห์ที่ 1 ของการฝึกค่ะ เพื่อทำการเข้าใจในอาวุธที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษจะต้องใช้ให้คล่อง และต้องทำการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ
5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5
จากสัปดาห์แรกก้าวเข้าสู่สัปดาห์ที่ 2 และ 3 เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับอาวุธปืนค่ะ เพราะการทำหน้าที่เป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษนั้น อาวุธปืนเปรียบเสมือนสิ่งคู่ใจ ส่วนสัปดาห์ที่ 3 และสัปดาห์ที่ 4 เริ่มเข้าสู่การเรียนรู้ในเรื่องของการเข้าโจมตีเป็นทีม ในรูปแบบของหน่วยปฏิบัติการพิเศษ พร้อมกับการฝึกในภาคอากาศยานค่ะ สัปดาห์ที่ 5 ทำการศึกษาในเรื่องวัตถุระเบิดและการรักษาความปลอดภัยของบุคคลสำคัญ เพราะการทำภารกิจหน้าที่ของหน่วยปฏิบัติการพิเศษไม่สามารถเลือกปฏิบัติได้ เริ่มเข้าสู่สัปดาห์ที่ 6 ในการเรียนรู้นี้ก็เริ่มทำการศึกษาในการเป็นพลซุ่มยิง ผ่านมาถึงสัปดาห์ที่ 7 จะเป็นการทบทวนหัวข้อต่างๆที่ได้เรียนและทำการฝึก พร้อมกับการปรับสภาวะร่างกายเข้าสู่ภาคปฏิบัติ ภายใต้สภาพพิเศษ ซึ่งความพิเศษจะอยู่ตรงที่การทำภารกิจเพื่อทดสอบขวัญและกำลังใจก่อนที่จะจบหลักสูตร และเมื่อถึงสัปดาห์ที่ 8 ซึ่งเป็นสัปดาห์สุดท้ายของการทำการฝึกหลักสูตรหน่วยปฏิบัติการพิเศษขั้นชำนาญการหรือสวัสดแอดวานซ์ จะเป็นการทำการประเมินผลนักเรียนผู้เข้ารับการฝึก และเหมือนการทบทวนให้เกิดการปฏิบัติและความเข้าใจเข้าถึง เพื่อนำไปปฏิบัติภารกิจหน้าที่ได้อย่างเต็มรูปแบบ
ตัวลง เรีย go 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 go
รอบที่5ถูกต้อง รอบที่5
กว่า 8 สัปดาห์ของการทำการฝึกหลักสูตรหน่วยปฏิบัติการพิเศษขั้นชำนาญการ ก็ได้บรรลุวัตถุประสงค์ของการฝึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และได้มีพิธีการมอบประกาศนียบัตรให้กับผู้ที่จบหลักสูตรเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2560 โดยมีพลตำรวจตรีทัศนาแสงงาม ผู้บังคับการกองบังคับการสนับสนุนทางอากาศ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเป็นประธานในพิธี ซึ่งในหลักสูตรนี้ได้แสดงถึงความมุ่งมั่นของผู้เข้ารับการฝึกทุกท่าน ที่พร้อมจะปฏิบัติภารกิจที่เหนือกว่าชีวิตอย่างแน่นอนค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะในการที่จะต้องไปฝึกฝนเรียนรู้ทักษะทางด้านต่างๆเพื่อนำมาบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนนั่นเองค่ะอย่างไรแล้วรายการ INSIGHT POLICE ของเราก็ขอเป็นกำลังใจและก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ผ่านการอบรมหลักสูตรนี้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะรายการ INSIGHT POLICE ของเรานะคะก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะทางกองบังคับการสนับสนุนทางอากาศกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนสำนักงานเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารสำนักงานตำรวจแห่งชาติบริษัท UCI Media จำกัดผู้ผลิตรายการและคุณผู้ชมยังสามารถติดตามชมรายการ INSIGHT POLICE ของเรานะคะได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์ค่ะตั้งแต่เวลาประมาณ 11 นาฬิกานะคะวันนี้ค่ะหมดเวลาแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการสิ่งที่น่าสนใจได้ในวันพรุ่งนี้ในเวลาเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ